อันนี้พี่นกก็ปอกเปลือกออกแล้วนะคะ จะเอาไปนึ่งเก็บเอาไว้กินตอนแล้งนะคะ
ตอนแรง ตอนหน้า
ตอนหน้าที่หน่อไม้มันไม่ออกอะทุกคน
ตอน ตอนแรง
พี่จะพูดว่าอะไรดีเนาะ ก็สรุปก็คือ เอาไปนึ่งแล้วก็เก็บเอาไว้กิน เป็นหน่อไม้ถุง แล้วกันเนาะ เดี๋ยวทำยังไงแล้วเดี๋ยวพี่นกให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ตอนแรง
อันนี้จะทำหน่อไม้นึ่งใส่ถุง นะคะทุกคน นี่สำหรับหน่อไม้ที่พี่นกเก็บมาได้ก็จะนึ่งเป็นแบบนี้นะคะทุกคน
พอเหลืองๆหน่อยหนึ่ง
30 หรือ 20 นาทีพี่แดง
20 นาที
20 นาที มันก็จะเหลืองๆแบบนี้
หน่อยหนึ่งแล้วก็ปิด
เสร็จแล้วพี่แดงก็จะปิดไฟ ไม่ใช่ปิดไฟ ปิดแก๊ส พี่นกพูดผิด
ใส่ไปนี่เลยเอาถุงห่อแล้ว
เสร็จแล้วพี่แดงเขาก็จะเอาที่คีบ แล้วก็คีบใส่ถุงเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ ห้ามโดนมือใช่ไหมตัวเอง ขั้นตอนนี้พี่แดงบอกว่าห้ามโดนมือเด็ดขาดเลยนะคะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวหน่อไม้มันจะเสียนะคะ มันก็จะเหลืองๆประมาณนี้นะทุกคน หน่อไม้ที่หามาได้ เดี๋ยวรอให้พี่แดงคีบก่อนเนาะ นี่ค่ะ พี่แดงเขาก็จะเอาไม้คีบ คีบใส่ในถุงแบบนี้นะคะ
ห้ามลงมือ
ประมาณถุงละโลเนาะ ประมาณถุงละกิโลนะทุกคน เก็บง่ายค่ะ แล้วก็เวลา หน้าแล้งค่ะ ที่ไม่มีหน่อไม้เราก็จะเอาหน่อไม้อันนี้ละค่ะมากิน ขั้นตอนนี้พี่นกย้ำนะ ห้ามโดนมือ หน่อไม้ห้ามโดนมือนะ
เรียง
ก็เรียงให้สวยงามนิดนึง พี่แดงพอยัง พี่แดงเขาก็จะมาชั่งนะ
ถึงยัง
เดี๋ยวดูก่อน อีกหน่อยนึง อีกอันนึงอ่ะ พอแล้ว เสร็จแล้วก็เอาไปทำอะไรต่อพี่แดง
มัด
เสร็จแล้วก็จัดให้ดีๆนะ แล้วก็พี่แดงเขาก็จะมัด อันนี้ก็คือมัดแน่นเลยใช่ไหม
อืม
มัดแน่นเลยนะคะ ทุกคนแบบไม่ให้อากาศเข้าได้อะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ
จะซ้อนอีกถุงหนึ่ง
แล้วก็พี่แดงก็จะซ้อนอีก1ถุงนะคะ
เกินอะไรวะเนี่ย
แล้วก็มัดอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน
เรียบร้อย
เสร็จแล้วนะคะ หน่อไม้นึ่งเก็บไว้กินตอน หน้าแล้งนะคะทุกคน นี่เป็นไงคะ สำหรับคลิปนี้พี่นกขอจบเพียงแค่นี้นะ ฝากกดติดตามช่องบ้านนอกคอกนาแอดคำบกด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่นกเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ